ชาวราศีตุลทุกท่านวันนี้ก็ได้กลับมาพบกับท่านอีกเช่นเคย กับในรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ก็ได้มาพบกับชาวราศีตุลอีกครั้ง ในช่วงของเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ในเรือนราชาโชคก็นับว่า ดวงของท่านจะประสบกับความสำเร็จชาวราศีตุลทุกท่าน ในช่วงของวันที่สองเดือนสิงหาคมนี้จะมีดาวพระศุกร์ นั่นโคจรเข้าสู่ในราศีสิงห์นั่นจะทำให้ชาวราศีตุลที่อยู่ในเรือนราชาโชคนั้นประสบกับความสำเร็จไม่ว่าท่านจะทำอะไรในด้านกิจการในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าโชคลาภความรักก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมการเป็นอยู่หรือว่าการที่ตัวของท่านนั้น จะริเริ่มทำอะไรประกอบกิจการอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นเพราะว่าดวงชะตาของท่าน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีตุลทุกท่านนั้นถ้าหากว่าท่านจะร่วมแรงร่วมใจกันทำอะไรก็ให้ท่าน ประกอบกิจการได้เลยในช่วงของตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปในช่วงนี้ ในช่วงของดวงชะตาท่านอยู่ในราชาโชคนี้ท่านจะประกอบกิจการ ในเรื่องการค้าขายก็จะเป็นการดีจะเป็นการที่เรียกว่าได้กำไรอย่างงดงาม จะมีคนบริวารรอบข้างนั้นให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านจะประกอบกิจการในเรื่องของการงานการเงินก็จะดีตามมาในช่วงนี้ ชาวราศีตุลทุกท่านในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ ดวงของท่านจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือท่านจะ ประกอบกิจการอะไรจะมีความสำเร็จผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นที่ท่านผ่านมาท่านจะได้รับบทเรียนที่ได้มีความรู้ผ่านมาว่าบางทีบางครั้งนั้นดวงชะตาของท่านในช่วงก่อนนั้น จะทำอะไรก็ไม่เป็นผลสำเร็จจะหยิบจับอะไรก็ติดขัดไปหมดในช่วงก่อนนั้นรวมถึงในเรื่องของการงานบางท่านก็ตกงานโดนพักงาน บางทีก็โดนย้ายงานไปอีกทางหนึ่งการทำงานของท่านในช่วงก่อนนั้นรู้สึกว่าลุ่มลุ่มดอนดอนเหมือนกับอยู่ใน ในห้วงที่ไม่ดีจะทำอะไรก็ติดขัดทั้งนั้น ในในช่วงนั้นรวมถึงในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันก็ถือว่าชักหน้าไม่ถึงหลังท่านจะหยิบจับอะไรก็ติดขัดไปหมดท่านอยากจะได้อะไรในช่วงก่อนนั้นก็ไม่ได้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้น รู้สึกว่าฝืดเคือง บางทีบางครั้งนั้นก็มีเรื่องมีราวกับเพื่อนฝูงหรืออีกอย่างหนึ่ง ก็มีเรื่องมีราวกับ คนที่ร่วมทำงานด้วยกันในช่วงก่อนนั้น ก็รู้สึกว่าเบื่อหน่ายและท้อแท้กับชีวิตเหลือเกินในช่วงนั้น แต่มาในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้นจะเปลี่ยนจากที่เลวร้ายจะกลับกลายมาเป็นดีจะทำอะไรจะมีโชคมีลาภจะมีบุญกุศลหรือว่ามีโชคลาภนำพาดวงชะตาของท่าน การที่ท่านจะออกไปทางไหนในช่วงนี้ก็ขอให้ท่าน ถ้าเป็นไปได้ให้ท่าน มีธนบัตรที่มีเลขเก้านำหน้า จะเป็นโชคเป็นลาภจะพาให้ตัวของท่านนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านพกธนบัตรที่มีเลขเก้าติดอยู่ในกระเป๋าสักหนึ่งใบ จะเป็นโชคดีจะมีชัย จะนำให้ตัวของท่านนั้นมีบุญและมีวาสนาการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านก็จะได้ผลสำเร็จในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ถ้าเป็นไปได้ให้ท่านหาธนบัตรที่มีเลขเก้าอยู่หน้าใส่กระเป๋าไว้จะเป็นการดีจะโชคดีมีชัย ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ท่านอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโต บางคนหรือว่าบางท่านนั้นถ้าหากว่าจะไปทำอะไรก็จะมีคนสรรเสริญยกย่อง และเทิดทูนท่านท่านจะสมกับเป็นคนที่เรียกว่ามีชื่อเสียงตัวของท่านนั้นจะมีเสน่ห์ และจะแลดูมีสง่ามาก ถ้าหากว่าท่านไปสมัครงานเกี่ยวกับงานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านก็จะได้งานเข้ามาทำอย่างสมใจ จะเป็นงานที่ดีเป็นงานที่ท่านชอบและเป็นงานที่นำพาให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากในเรื่องการงานในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ ที่ ดวงดาวทั้ง ดวงดาวพระศุกร์ได้เข้าสู่ในราศีสิงห์นี้ จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นมีความสำเร็จหลายด้านหลายอย่างรวมถึงในสิ่งแวดล้อม การครองเรือนของท่านก็จะมีความสุขดีจะมีคน ที่อยู่รอบข้างให้การสนับสนุนและมีความรักใคร่ท่านอยู่ตลอดไปในช่วงนี้การเงินการทองท่านจะมีใช้ ไม่ขาดมือในเรื่องของการเงินท่านอยากจะได้อะไร ในช่วงนี้ก็จะได้ถ้าหากว่าท่านอยากจะได้ของแพงๆ หรือของใหม่ๆของใหญ่ก็แล้วแต่ท่านจะทำได้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่บกพร่องหรือว่าท่านจะไม่ขาดมือในช่วงนี้การทำมาหากินของท่านจะนำพาครอบครัวของท่านไปสู่ความเจริญและรุ่งเรืองการทำมาค้าขายก็ดีในเรื่องของการเกษตรกรบางท่านชอบทำนาชอบทำสวนอันนี้ก็จะถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกอย่างหนึ่งท่านจะได้ผลผลิตที่ดีจะมีกำไรที่งดงามท่านจะส่งสินค้าของท่านไปขายได้กำไรอย่างดีสินค้าของท่านที่ผลิตออกมา ก็จะมีคุณภาพที่ดีไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือจะเป็นผัก ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ในช่วงนี้ก็ถือว่าถ้าหากว่าท่านประกอบอาชีพในเรื่อง การเกษตรกรก็ถือว่าดีบางท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างไม่ว่าจะทำอะไรหรือว่าจะไปรับจ้าง ปลูกบ้านปลูก ทำงานต่างๆเรียกว่าเป็นงานก่อสร้างก็แล้วแต่จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานเล็กและก็งานใหญ่ให้ท่านได้ทำท่านจะมีลูกน้องและบริวารอีกมากมายร่วมกับท่านร่วมกับท่านที่มาทำงานในวันนี้ลูกน้องของท่านก็รู้สึกว่าเอาอกเอาใจดีทำงานก็แคล่วคล่องว่องไวงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำกันนั้นก็จะมีความสำเร็จและจะมีชื่อเสียง ออกมาอีกแต่หากแต่หากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างทั่วไป ท่านก็จะมีคนใช้บริการกับตัวท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ จึงทำให้ตัวของท่านนั้นประสบกับความสำเร็จในช่วงที่ดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้น การงานถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการอันนี้ก็จะดีจะมีเจ้านาย คอยเอ็นดูให้ความสนใจมีความรักใคร่กับตัวของท่าน บางทีบางครั้งนั้นเขาก็ไว้ใจท่านให้ให้เรานั้นได้ไปทำงานแทนเขาก็มีบางทีบางครั้งเขาก็ใช้ให้เราไปทำงานแทนเขา ไปต่างจังหวัดมั่งไปนอกสถานที่บ้างอันนี้เราก็ไปได้เพราะว่าในเรื่องการทำงานเราเป็นธรรมเราทำแล้วก็เป็นที่ไว้ใจของ เจ้านายและก็มีเจ้านายคอยสนับสนุนอีกต่างหากในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านขาดมือหรือว่าท่านจะเอ่ยปากอะไรกับใคร ในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านปรารถนาการเซ็นสัญญงสัญญาอะไรในช่วงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าหากว่าเรารอบคอบตรวจดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่เราจะเซ็นอะไรลงไปก็ถือว่าในช่วงนี้จะไม่มีการผิดพลาดและจะมีความสำเร็จอยู่เสมอในช่วงนี้ ชาวราศีตุลทุกท่านถ้าหากว่าท่านว่าง หรือว่าท่าน ไม่ได้ทำอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านทำบุญสุนทานชวนครอบครัวของท่านนั้นไปทำบุญสุนทานจะเป็นการเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่งและให้มีวาสนาอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่าชาวราศีตุลก่อนจะเข้านอนตอนหัวค่ำให้ท่านสวดมนต์สวดพรขอวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะดลบันดาลให้ตัวของท่านนั้น มีโชคมีลาภจะได้ทรัพย์ และก็จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาแรงบางทีบางครั้งนั้นท่านเคยมีหนี้มีสินอยู่ ท่านอาจจะได้เงินก้อนเข้ามาปลดหนี้ปลดสินก็ได้ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ เดือนสิงหาคมนี้จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นประสบกับความสำเร็จต่างๆนานารวมทั้งในเรื่องของความรักอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านใดยังเป็นโสดหรือว่ายังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ยังไม่มีคู่ ในช่วงนี้ท่านจะเจอเนื้อคู่อันเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริง จะเป็นรักที่สมใจท่านท่านอาจจะได้เจอเจอกันในช่วงของเดือนสิงหาคมปลายปลายเดือนนี้ถ้าหากว่าท่าน เป็นผู้หญิงก็จะเจอผู้ชายที่มีกุล กุลสมบัติที่ดี จะทำอะไรก็จะดีจะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีถ้าหากว่าได้อยู่ร่วมกินกันเขาผู้นั้นก็จะเป็นคนดีเป็นคนอยู่ในศีลในธรรม เป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือสังคมอีกต่างหากถ้าหากว่าได้เป็นแฟนกันก็จะอยู่เย็นเป็นสุขดีถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ชายท่านก็จะไปเจอผู้หญิงที่ดี และจะเป็นกุลสตรีที่สวยงาม จะมีจิตใจที่เรียกว่า เบิกบาน เป็นคนที่เรียกว่าใจดีชอบทำบุญสุนทานอีกต่างหากจะเป็นคนที่เรียกว่าชอบช่วยเหลือสังคม ท่านจะ อยู่กันด้วยความราบรื่น ถ้าหากว่าชาวราศี ตุลนั้นประสบกับความสำเร็จอาจจะมีความที่เรียกว่าได้อยู่กินกันจนเฒ่าจนแก่ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับในเดือนสิงหาคม ท่านจะประสบกับสิ่งที่ดีๆหลายอย่างในเรื่องของการงานการเงินความรักและโชคลาภ ถ้าหากว่าท่าน ถ้าหากว่าเราจะมาดูในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้ก็ถือว่าตัวของชาวราศีตุลนั้นก็ยังสมบูรณ์แบบ ก็ไม่มีอะไรมากบางทีบางครั้งก็จะเป็นแค่ไข้หวัดหรือว่าจะมีการเจ็บหัวปวดท้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของธรรมดา ถ้าหากว่าท่านสูงอายุอันนี้ก็จะมีโรคประจำเป็นธรรมดาเช่นเดียวกันจะมีการเจ็บน่องปวดขาปวดท้องตาพร่าตามัวอันนี้ก็ให้ท่านไปหาหมอหรือว่าไปพบแพทย์จะเป็นการดีในเรื่องของอุบัติเหตุก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าเราไม่ประมาทจะไปเหนือไปใต้ท่านระวังเอาไว้ก็จะไม่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีตุลทุกท่าน อยู่ในจุดยืนที่ดีของเดือนสิงหาคมในช่วงของวันที่สอง ก็จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์นั้นจะทำให้ดวงชะตา ของชาวราศีตุลนั้นพบกับความสำเร็จต่างๆนานาตามที่ได้ บอกไว้ข้างบนนั้นในช่วงก่อนนั้นก็ขอให้ท่านที่ติดตามรับฟังคลิปของเราถ้าหากว่าฟังกันแล้วก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังถ้าเห็นว่าดีท่านก็กดติดตามไว้ถ้าหากว่ายังไม่ดีก็ให้ท่านผ่านไปก่อนเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งอะไร ขอให้ท่านได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนา เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี